ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่ง เป็นแนวทาง หนึ่ง ตุลาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ ดับหน่วยบน ดับ หลักหน่วยบนนะ ดับเก้าเบ่งปันดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้านะเบ่งปันเก้าตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม สิบหน่วยบนสิบหน่วยบน เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง บ้านนี้มีรักนะบ้านนี้มีรัก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เบ่งปานห้าตัวนะเบ่งปานห้าตัว ต่อไป ครับผมใบนี้เจ๊ฝน เจ๊ฝนโคนโคราช เบ่งปันในทันดับสิบบนตัวเดียวอดีตก็ดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมดับห้าดับห้าตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับห้าตัวเดียวนะท่านผู้ชม ดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับห้า ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบนเจ๊ฝนคนโคราชนะเจ๊ฝนคนโคราช กระเบ่งบานห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เป็ดตัวนะเบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ ต่อไปครับผมปักหลักสิบล่าง เบ่งปานหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เบ่งปันสามตัวนะเบ่งปันสามตัว เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ เจ๊ฝนคนโคราช เบ่งปันแนวทางเด่นบน เด่นบน ศูนย์ห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าหกแล้วก็เจ็ด สี่ตัวนะท่านผู้ชม เบ่งปันสี่ตัวนะสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับล่างเบ่งปันดับสาม เบ่งปันดับสามตัวเดียวดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับสาม ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางดับล่าง เบ่งปันดับสอง ดับตัวเดียวสอง ดับสองตัวเดียวนะ อดีตก็ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับสอง ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว ไปต่อครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันคู่เดียวล่าง คู่เดียวล่าง ก็เบ่งปัน แปดสี่ เบ่งปันแปด และก็เบ่งปันสี่นะ เบ่งปันสองตัว เบ่งปัน สองตัวจับคู่นะ แปดสี่ แปดสี่สี่แปดนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชนะพล กระเบ่งปานแนวทาน ดับ ดับแต้ม ดับคู่สองตัวบนด้วยแต้ม ก็แบ่งปันดับแต้ม สี่ดับคู่ศูนย์สี่ หนึ่งสามสองสองห้าเก้าหกแปด อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านดับเต็มสามผ่าน ดับเต็มสามสรุปแล้วผ่าน ไปต่อครับผมใบนี้เอตทัคคะวิระยะยัน เบ่งปันคู่เดียวล่างตรองนะ โทษทีกลับตัวนะสองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ดนะท่านผู้ชมสองเจ็ด คู่เดียวนะสองเจ็ดคู่เดียว ต่อไป ใบนี้ ชูนสองสูตร ชูนสองสูตร หลักสิบ ชูนสองสูตรหลักสิบนะ ก็แบ่งปันชูนห้าสองสูตรชูนห้า อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางบน แบบสี่ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านสี่หกนะแนวทางใหม่นี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ ก็แบ่งปันสี่ตัวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สี่ตัวให้พิจารณา ไม่นี่ครับอีกหนึ่งแนวทางเด่นล่างเจ๊ฝนคนโคราช สี่ห้าหก เจ็ด แปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด เบ่งปันห้าตัวนะเบ่งปันห้าตัว อดีตที่แล้ว เบ่งปันห้าเบ่งปันแปด ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผมเบ่งปัน เบ่งปันแนวทาง คู่สองตัวล่าง เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดคู่เดียวนะ เบ่งปันคู่เดียวสองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ด ไปต่อครับผมใบนี้วันชัย วันชัยแนวทางสิบหน่วยล่าง จับคู่ สามเจ็ด สามเก้าสามหนึ่งสามสอง สี่เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สอง หกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่งหกสอง เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะท่านผู้ชม วันชัย ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสิบหน่วยล่าง แนวทางสิบหน่วยล่าง แปดเก้า สองหกแปดเก้าสองหกนะ แปดเก้าสองหกนะสิบหน่วยสิบหน่วยล่าง แปดเก้าสองหก อดีตที่แล้วก็แปดเก้าสองหก ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่ตดบน สองเจ้านี้ เก้าหกสี่หก เก้าหกแล้วก็สี่หกนะ เก้าหกสี่หก เก้าหกสี่หก ต่อไปครับผม ใบนี้ครับน็อกซี่ เบ่งปันแนวทางจับคู่ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปันสามสองแปด สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งแปด สามสองเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ กระต่าย ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะเบ่งปันศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าพันห้า แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันหกนะ แนวทางใหม่นี้เบ่งปันหกตัวเดียวเนาะ เบ่งปันตัวเดียวหกเบ่งปันหกตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เจ๊ฝนคนโคราช เจ๊ฝนคนโคราช เด่นบนสี่ตัวสามหกเจ็ดแปด สามหกเจ็ดแปด สี่ตัวนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ดับคู่ตรองบนดับคู่ตรองบน ก็แบ่งปันห้าเก้าหกสอง เจ็ดห้าแปดแปดเก้าหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์สามสามสี่หกนะ เบ่งปันแนวทาง คู่ดับบนสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่างเบ่งปันดับสาม ดับล่างเบ่งปันดับสาม ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว อดีตที่แล้วดับเจ็ด ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม ไปต่อครับใบนี้วันชายเต็มล่าง เบ่งปันเต้นแปด เต็มสองเต็มสาม เบ่งปันเต้นแปดเต็มสองแล้วก็เต็มสาม เบ่งปันสามตัวสามเต็ม เบ่งปันสามตัวสามเต็ม ต่อไปกระผมใบนี้เจ๊ฝนคนโคราชเด่นสิบหน่วยบน แบบหกตัว แปดเก้าแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหกมีหลุดมีผ่านบ้างนะ มีหลุดมีผ่านบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทานดับสิบหน่วยบนนะ ดับเจ็ด ดับเจ็ดนะ ดับเจ็ดตัวเดียว แนวทานใหม่นี้ก็เบ่งปันดับศูนย์ดับศูนย์นะ ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะ ต่อไปกระผมใบนี้กุ้ง ดับล่างเบ่งปันดับศูนย์ ดับล่างเบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียว ไปต่อครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกัน เพียง <laughs> เท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม